ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินนส3กนะครับ ติดถนนหลัก 3208 นะครับ สายน้ำพุชัดป่าหวายนะครับ มีเนื้อที่ 426 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวานะครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นนส3กนะครับ เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ เหมาะที่จะลงทุนทำการเกษตรทำธุรกิจเกี่ยวกับสวนผลไม้นะครับ สวนป่านะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลรางบัวนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผม ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีลำห้วยติดด้วยนะครับเผื่อท่านที่ต้องการขุดสระน้ำขนาดใหญ่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในแปลงนะครับ ก็เผื่อทำสวนผลไม้นะครับ ก็จะได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้มากที่สุดนะครับ ที่ดินของเรานะครับก็อยู่ห่างจากเขื่อนไม้เต็งประมาณสัก 5.8 กิโลนะครับ เลยมาจากเขื่อนไม้เต็งนะครับ ผมที่ดินแปลงนี้ หน้าแปลงก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับ นี่ครับเส้นทางนี้ก็จะวิ่งมาจากตัวเมืองราชบุรีนะครับ ผมประมาณ 26 กิโลนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับทำสวนผลไม้นะครับ ก็แนะนำแปลงใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ผมนี่ครับ พื้นที่ด้านซ้ายของเรานี่ใช่หมดเลยนะครับ ที่เราพาชมโดยด้านหน้านะครับ กว้างอยู่ประมาณสัก 600 เมตรเลยนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังท้ายแปลงก็อยู่ประมาณสัก 1 กิโลได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ นัดเข้ามาชมยังแปลงที่ดินของเราได้เลยนะครับ ผมเรื่องรายละเอียดนะครับ ก็ที่ดินของเราตรงนี้สภาพพื้นที่ดินก็จะต่ำกว่าถนนนะครับ มีระบบต่ำมีเนินนะครับ ก็เป็นที่ดินที่เนินสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ผมบรรยากาศก็โล่งโปร่งนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายราคาอยู่ที่ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ ติดถนนหลักแบบนี้นะครับเผื่อท่านลงทุนซื้อเก็บไว้นะครับ ในอนาคตมีการออกสำรวจออกโฉนดนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงได้เลยนะครับ กับที่ดินตรงนี้ราคาไม่แพงนะครับ ถือว่าราคาไร่ละ 300,000 บาท ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกับเราได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ ที่ดินของเราติดถนนหลัก 3208 แบบนี้นะครับ แปลงใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจที่จะลงทุนกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ